สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีตา เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นนิเคอิจ้านิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย แนวทางวันจันทร์ วันที่สิบสี่เดือนเจ็ดสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนกรกฎาคมจ้า เอาก่อนสิไปรับชมแนวทางนิเคอิวันที่สิบสี่มื้อนี้จะวันจันทร์เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะผลแนวทางวันที่สิบเอ็ดจะสำหรับนิเคอิรอบเช้าแนวทางเลขเด่นไฮเด่น เก้ากับแปด ผลของรอบเช้าจ้าสามแปดสี่ล่างห้าสอง สำหรับแปดสี่ โอ้แปดสี่จับคู่พลาดไปเนาะรอบเช้าของเฮาจะมาคู่เด่นเลยตัวนี้คู่เด่นบ่ายเช้าเนาะเช้าบ่ายบ่ายเช้า บ่ได้จับให้เนาะจะมาคู่เด่นเต็มๆเลยโอ้โห มาเด่นแปดจ้ะสำหรับรอบเช้าของเฮาจับคู่พลาดไปมาคู่เด่นเนาะถ้าจับคู่เด่นถือว่าปังเด้อเนี่ย บนจ้า ลางหาสองพลาดไปสำหรับแนวทางนี่ถือว่าสลับอยู่เนาะ เด่นหากับเด่นสี่ ทั้งจอทั้งลูดจ้ะ ทั้งหาทั้งสี่หาสอง มารอบเช้าเต็มๆเลยของรอบบ่าย สำหรับแปดสี่ มาคู่เด่นกับบริจับหายเนาะจับหายเสียไปแปดสองแปดสามแปดหนึ่งแปดหกแปดศูนย์ สำหรับรอบบ่ายจะเด่นหากับสี่ผลของรอบบ่ายเก้าหกแปดล่างหกแปดโอ้โห หกแปดบนหกแปดล่างสองเด้งสามเด้งกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับแนวทางมือนี้ตัวประกบคู่ถือว่าสลับเนาะจ้าเบิง หกแปดเก้าหกแปดเต็มเต็มเลยนี่เศร้ามาออกบ่ายเนาะเก้าหกแปดแปดหกเก้าโอ้โห สำหรับรอบบ่ายถือว่าพลาดไปเนาะจ้าแนวทางสลับเนาะ สำหรับแนวทางนิเคอิของวันที่สิบเอ็ดจะตามนี่เลยจ้าสำหรับผลสรุปแนวทางของเฮา มื้อนี้ฝากตามต่อละกันเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจะปิดไปเสาร์อาทิตย์นะมื้อนี้เริ่มต้นวันสุดวันแรกของสัปดาห์ว่าแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่รอลุ้นจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางจะมีตัวหมักตัวชอบปล่อยตามบ่มีตัวหมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข่าและก็ มีรูดเนาะจ้า รอบเช้ามื้อนี้เด่นหนึ่งกับศูนย์ จับคู่เด่นหนึ่งใส่วิ่งใส่ลูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้แต่หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์หก รอบบ่ายให้เด่นหกกับหาจ้ะ หกหนึ่งหกศูนย์ หกสี่หกสาม หกแปด สำหรับเด่นหาวิรุธหาจับคู่หาหก หาแปดหาเก้า หาสามหาหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้า ใส่วิ่งใส่ลูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะแต่ละรอบจ้าคู่เด่นของเราสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและกะรอบบ่ายเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะ เน้นหกรอบบ่ายเน้นไปหกหนึ่งกับหกศูนย์ ห้าหกห้าแปดละกัน ศูนย์แปดศูนย์หก หนึ่งหกหนึ่งสี่ สำหรับแนวทางนิเคอิมื้อนี้วันจันทร์จะแนวทางวันแรกของสัปดาห์เนาะสำหรับแนวทางนิเคอิมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะคอยมาเด้งๆละกันเนาะอาจังได้กะมีตัวมักตัวชอบคอยตามมันจะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละค่ะนอกจากก่อนสินำไปเปลี่ยนแนวทางจ้าขอให้มาปังๆเด้งๆขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้าสวัสดีจ้า